เบต้ากลูแคนใช้กับสิ่งมีชีวิตอะไรได้บ้าง เบต้ากลูแคนสามารถใช้ได้กับสิ่งมีชีวิตที่เลี้ยงลูกด้วยนม เนื่องจากเกี่ยวข้องกับระบบเลือด และระบบภูมิคุ้มกัน โดยเบต้ากลูแคนทำงานดังต่อไปนี้ 1. ช่วยบำรุงเม็ดเลือดขาวให้แข็งแรงและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น 2. พอเม็ดเลือดขาวแข็งแรงภูมิคุ้มกันของร่างกายก็จะทำงานได้ดีขึ้น 3. ร่างกายสามารถปกป้องเราจากโรคภัยไข้เจ็บหรือเชื้อโรคต่างๆ เบต้ากลูแคนเป็นสารประกอบประเภทน้ำตาลหลายโมเลกุล ที่เรียกว่าโพลีแซคคาไรด์มีคุณสมบัติเป็นใยอาหารหรือไฟเบอร์ ช่วยในการทำงานของระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่าย โดยพบในอาหารหลายชนิด เช่น ธัญพืช พืชตระกูลเห็ด แบคทีเรีย เชื้อรา และยีสต์ โดยโครงสร้างจะแตกต่างกันไปตามแต่ละชนิด แต่ที่มีศักยภาพสูงสุดคือเบต้ากลูแคนจากยีสต์ ซึ่งมีโครงสร้างในรูปแบบ 13/16 มีลักษณะคล้ายตะขอ ทำให้เกาะจับและล็อกเข้ากับเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือระบบภูมิคุ้มกันได้ดีกว่ารูปแบบอื่นๆ เบต้ากลูแคนสามารถยึดจับเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันได้ดี จึงกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เบต้ากลูแคนมีคุณสมบัติคล้ายกับฟรุกโตสและเส้นใยอาหาร ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียตัวร้ายภายในลำไส้ และช่วยเพิ่มปริมาณแบคทีเรียที่ดี จึงช่วยให้เกิดสมดุลในระบบทางเดินอาหาร เบต้ากลูแคนสามารถจับกับโมเลกุลน้ำ ไขมัน อนุมูลอิสระในร่างกายเมื่อถูกดูดซึมบริเวณเยื่อบุผนังลำไส้ จะกระตุ้นการทำงานของลำไส้และระบบขับถ่าย ซึ่งเบต้ากลูแคนสามารถอุ้มน้ำไว้ในโครงสร้าง จึงเป็นการเพิ่มปริมาณน้ำในอุจจาระ ส่งผลให้ขับถ่ายได้ง่าย โดยงานวิจัยของมหาวิทยาลัยหลุยส์วิลและมหาวิทยาลัยของญี่ปุ่นและเกาหลีที่ตีพิมพ์บนวารสารการแพทย์สากล ได้รับการยอมรับว่าการได้รับเบต้ากลูแคนที่ได้จากผนังเซลล์ของยีสต์ซึ่งผ่านการสกัดและทำให้บริสุทธิ์ จะช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผลิตภัณฑ์ บีเบต้ากลูแคนจัดจำหน่ายโดยสุภาษาเบต้ากลูแคน โทรศัพท์ 063-805-3800 บีเบต้ากลูแคนยินดีดูแลสุขภาพคุณ